ค่ะวันนี้เจนมีข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับ Coinbase มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ รายละเอียดได้มาจากเว็บไซต์ Blocknode นะคะ เขาได้ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าทาง Coinbase เองจะหยุดจ้างพนักงานใหม่ชั่วคราว เป็นเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ สาเหตุก็เกิดจากณตอนนี้เศรษฐกิจของดิจิทัลหรือเงินต่างๆที่เป็นดิจิทัลเอง มันค่อนข้างร่วงหนักมาก จนทำให้เขาไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมอะไรได้ จึงขอชะลอการจ้างงานพนักงานใหม่ชั่วคราวไปก่อน ถ้าเพื่อนๆเห็นข่าวนี้ ก็ณเวลานี้เองจะเป็นกันเกือบทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ เช่น Meta หรือ Uber เองก็เกิดการชะลอการจ้างงานอยู่ณเวลานี้นะคะ ก็เห็นข่าวนี้ก็มันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เศร้ามากซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกันทั่วโลกนะ เวลานี้ทั่วโลกเจอปัญหาวิกฤตเงินเฟ้อจากอเมริกานั่นเองนะคะ ส่วนว่าประเทศไหนจะกระทบมากกระทบน้อยก็ขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยนะคะ ข่าวนี้นำมาย้ำเตือนแล้วก็เตือนให้เพื่อนๆได้ระมัดระวังการใช้จ่ายหรือการลงทุนใดๆก็ตาม ณ เวลานี้ต้องมองให้รอบคอบที่สุดและดูให้เข้ากับวัตถุประสงค์ของเรามากที่สุด ดูหลายๆอย่างในตัวเราก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าเรารับมือกับตรงไหนได้บ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนขอแค่เราคอยอัปเดตข่าวสารตลอดเวลาแล้วเราก็จะรู้ทันเท่าทันว่าเราจะป้องกันเตรียมตัวรับมือยังไง ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ เกี่ยวกับ Crypto เคอเรนซี NFT หรือ Metaverse ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้อยู่เป็นประจำ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ